ใช่ ก็เอาจริงๆอะ เปิดที่ที่พักใช่ป่ะเปิดเปิดที่พักให้อยู่ปุ๊บที่พักให้อยู่หมดเลย ให้ลิเกลิเกอยู่หมดเลย แต่เจ้าของน่ะยังไม่มีห้อง ฟังนะพี่หนึ่งอะยังไม่มีห้อง ค่ะว่าเราเราก็เลยบอกว่า เอา เราไม่รู้เนาะตอนแรกไม่รู้ว่าไม่มีห้องเราก็เลยบอกว่า เอาวะ พี่หนึ่งทำไมไม่นอนนี่อ่ะงี้ไง เขาบอกว่า เออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้าด่านขุนทดแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมา
กลับบ้านเลย
<laughs> ไปเอาเสื้อผ้าที่ไหนแล้วก็ย้อนกลับมา หนูนี่แหละพูดหนูไม่รู้ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเขาไม่มีห้องไง <laughs> เอ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ ตัวไหนขอไข่สระอาวอแหวนหนูพูดเลยว่าเอาจริงๆนะบำรุงก่อนครับคุณพี่บำรุงเลย ตัวเนี้ย จะเป็นเร่งอย่างดีเพราะว่ามีอ่ามีอะบูตินนะตัวเนี้ยจะช่วยแบบว่าชุ่มชื่นให้ผิวชุ่มชื่นคือ เอาน้ำยาอะไรเอาน้ำยาน้ำยาที่มันมี มี มีเลือดอ่ะ
ลอลิง
อ่ามีลอลิงอ่ะ มีลอลิงอ่ะ เอาพิเศษลอลิงมาให้หนูหน่อย เอากะทิมาด้วย <laughs> นี่สั่งออเดอร์ผ่านไลฟ์ เอาเอาน้ำยากะทิ เดี๋ยวรีวิวสบู่ดีๆให้นะคะเดี๋ยวให้ลูกชายแปดขวบล้างหน้าโชว์น่ารักมากขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ น่ารัก เอากะทิด้วยไก่ด้วย โอเคครับกินฉ่ำเลย ก็หนูหิวว่า
พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้หนูตื่นประมาณเก้าโมง ทำไมเหรอ หนูตื่นประมาณเก้าโมง อ๋อไม่ไม่ทันแล้ว ขอบคุณครับลูกไม่เป็นไรอันนั้นอะ คนซื้อไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้ง กินหมดไหมไอ้เต้า <laughs> เหมามาทั้งตลาด สักประมาณ สิบค่ะสิบโมงสิบโมงก็เริ่มได้เลย ค่ะ ใช่เพราะว่าหนูไปจากนี้ไม่ไกลไง ไปจากนี้หน่อยเดียว ในความ อ่ะทุกคนเร็ว เร็ว อ๋อยืนยันออเดอร์ให้หนูนะคะยืนยันออเดอร์ให้หนูด้วยนะยืนยันออเดอร์ให้หนูด้วยนะแนทบอกเก้าโมงนะหนูอ่ะโอเคถ้าเก้าโมงหนูก็ตื่นประมาณสัก สักแบบว่า สักแบบว่า แปดโมงเจ็ดโมงตื่นมากินอาหารเช้าแล้วก็เดี๋ยวออกไปเลยก็ได้ ชวนลูกนุมากินด้วยนะกินขนมไม่หยุดหรอ เดี๋ยวหนูรอของหนูก่อน ไม่รู้ไม่รู้ใครอยู่ห้องไหนมั่ง หนูก็ไม่รู้หรอกว่าใครอยู่ห้องไหนมั่งอะ เสียงแนทเงียบไปแล้ว แต่อยู่ชั้นเดียวกันหมด ฝากกลุ่มปิดด้วยนะโอโอเคครับโอเคครับพี่โอเคครับใครที่กดแล้วอย่าลืมไปยืนยันออเดอร์ให้หนูด้วยนะกดยืนยันออเดอร์ให้หนูด้วยนะพี่ๆถ้าไม่ <laughs> ลงไลฟ์ตอนไหนคะเต้าเดี๋ยวสะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยงคืนเที่ยงคืนสองนาที หนูลง หนูลงไลฟ์ เที่ยงคืนสองนาทีหนูลงไลฟ์ เลย เอาตะกร้าออกเพราะว่าหนูจะถือลงไปแล้วก็ไปเอาของไม่ได้เดี๋ยวหนูจะลงไปเอาของ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอนะจ๊ะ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  โอ้ไม่ใช่เราจ้ะไม่ใช่เราจ้ะจ้ะจ๊ะ โอ้ไม่จ้าไม่จ้าไม่จ้า ขอดูเนื้อสครับได้ไหมคะสครับอะหนูไม่ได้เอามาสครับอะตัวหนูเองอะหนูไม่ได้เอามาเพราะว่าหนูเอากระเป๋าแบบว่ากระเป๋าย่อยมา ใช่แต่หนูว่าไม่ใช่ว่าลงละคือหนูจะเอาตะกร้าออกเดี๋ยวหนูเอาตะกร้าออกเพราะว่าหนูถือไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวตะกร้าปลิวหนูกลัวที่สุดคือตะกร้าปลิวแล้วจะแบบของจะขายไม่ได้ไง สี่ร้อยแล้วขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆพี่ๆกดยืนยันออเดอร์ให้หนูหน่อยได้ไหมกดยืนยันออเดอร์ให้หน่อยมีบริการเก็บปลายทางนะคะชุดหนึ่งค่ะได้เซรั่มไปหนึ่งขวดสครับจุกๆไปอีกหนึ่งได้เซรั่มหนึ่งสครับหนึ่ง นะเซรั่มหนึ่งสครับหนึ่งราคาปกติสี่ร้อยสี่สิบบาทแต่วันนี้ในไลฟ์นี้เอาไปเลยหนูให้มาหนึ่งชั่วโมงราคาสองร้อยเก้าสิบบาทราคานี้พี่ลุงอ่ะเขารับผิดชอบ ไว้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  วาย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  ทัวร์จีนเออแบบชั้นเดียวกันแล้วถือของแบบพลุงพลังอะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะหนูก็อีกกระเป๋าลากใช่ป่ะเสื้อ เอ่อถุงครีมถุงครีมที่ใส่กับถุงที่เราใส่แบบ โทรศัพท์เราด้วยอะพลุงพลังขากล้องไฟปึ๊บปั๊บปึ๊บโชะปึ๋งปังชนกันตุ่ม อยู่เงี้ย เหมือนทัวร์จีนมาลงอะ เหมือนทัวร์จีนนี่ยางหนูซื้อมาสวยปะ ยางที่มีผมติดด้วย ยาง สวยปะ เนี่ย หาซื้อได้คือ gift shop ไม่ไม่ขายนะแบบเนี้ย หาได้ตามพื้น ห้ามซื้อหาได้ตามพื้น ยางรัดแกงจะไปแรงได้ยังไงอ่ะไม่ใช่คนละเพลง หนูจะ ยาง limited edition ฮะ
มาก ร้อน
หนูปรับแอร์ให้ไหม
ไหนตรงไหนตรงไหนไอ้ไหนเออยู่ตรงไหนนี่เหรอ
ใช่ ยายวีนแล้วทุกคนเอ้ย เอาเนี่ยเอา ยี่สิบเอ็ดเลยนี่เอา เราสื่อแกงจะไปแรงได้ยังไงอ่าโอเค เอาสักสามนาทีดีกว่า ลง ลงเอาเอาตะกร้าไม่ใช่ไม่ไม่ใกล้ลง เอาตะกร้าออก ตอน ตอนห้านาทีก็ได้เอาสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยเผื่อใครแบบ อยากกด เล่นค่ะพรุ่งนี้ก็เล่นลิเก อืม วิธีดูแลรังแล ดูแลรังแลเหรอคะ รังแลนี่มันอยู่ใกล้ๆรังนกไหม ขอบคุณครับ รังแลนี่มันอยู่ใกล้ๆไอ้อันนั้นไหม
ไปทางรังสิตอะ
รักอ๋อรักแร้ รักแร้รักแร้โอเคโอเคโอเครักแร้
หลังเลย
ลังแค ลังแคเหรอคะ ลังแคนี่มันอยู่ ลัง
แถวรังสิตอ่ะ
อ๋อรักแร้อ๋อรักแร้รักแร้เขาเขาพิมพ์ผิด อ๋อ รักแร้ รักแร้แม่ไปรังสิตแล้วกลับมาก่อนอย่าพึ่งไปไกลอย่าพึ่งรอด้วย รักแร้เหรอรักแร้ใช่ไหม รักแร้เอาจริงๆก็ไม่ได้ ก็ใช้อะไรที่มันแบบหนูนุ่นไม่ใช้ไม่ใช้ลูกกิ้งไม่ใช้สเปรย์ จุกกูแร้ จุกกูแร้ อย่า รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม เห็นน้องเราทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ อ่าทุกคนกดยืนยันออเดอร์ให้หนูหน่อยกดยืนยันออเดอร์ให้หน่อยนะคะอามาเดี๋ยวเราเอาตะกร้าลงตอนนี้เที่ยงคืนห้านาทีนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็ม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปเอาของถ้าลงไปเอาของแล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะถือไม่ได้ ยืนยัน ยืนยันให้ด้วยนะไปยืนยันให้ให้ด้วยนะคะ วายไม่ร้องเพลงเร็ว <laughs> ระวังโกดเอาอีกแหละเอาอีกแหละเอาอีกแหละ ยังต้องกินก่อนยังคงต้องกินก่อน ถึงร้านขนมจีนแล้วค่ะโอเค เก็บเสียงใช่
อืมเก็บเสียงเจ็บคอแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
มีเสียง
วันนี้ไม่มีโกด ทุกคนวันนี้ไม่มีโกดหวาย ไม่มีโกดค่ะวาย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  พี่ตุ๊กตาขอไอ้นี่ขอมาด้วยนะ ถ้วยจานอะ ถ้วยจานอะ ถ้วยจานขอมาให้หนูหน่อยนะพี่ๆอย่าลืม น้ำสั่ง แล้วรอรับ หืมให้หนูลงไปรอรับเหรอ ให้หนูลงไปรอรับเหรอหรือว่า เอามันอย่างก็ ไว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 ยัง เที่ยงคืนโกดไม่วันนี้โกดเขาบอกว่าโกดเขาไม่ทำงานหนึ่งวัน แม่ไปรับโอเค ไว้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  ไว้หวีนะ <laughs> สู้ อะซิงอะสอง อย่า Speak English Bonjour Speak English ปลาก็ไหลกิน ขนม ฉ่ำ ปลาไหน ปลาน่ะไม่เชอค่ะยังไม่เชอ ยังค่ะยัง ยังไม่เชอ โอ้ย <laughs> เรียกน้องลูกหนูปลาช่ำปลาช่ำเลยนะ อ๋อยังไม่เชอค่ะ ยังไม่เชอยังไม่เชอ ยังไม่เชอ <laughs> โอ๊ยพอแล้ว ห่วย ไลฟ์กินขนมเดี๋ยวนุ่นก็รอขนมอยู่เดี๋ยวนุ่นจะลงไปข้างล่างโอ๊ยโอ๊ยนั่งทับอะไรอะเสี้ยนอะไรมันมีตรงนี้ นอกใจไปดูลุงดูดีกว่า อืม ลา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 เอาคนขึ้นเฉยพอพอไม่ขายของแล้วคนขึ้นเฉย เสี้ยนตำน้อง My hair ตาลีติดชิงตาลีติดชิงตาลีติดชิง